เธอคือดวงใจ เป็นดังความ
ลูกบุญธรรมหมอปลาดูแลน้องกอหญ้าหรือน้องกันเกล้าดีมาก ฟ้าหลังฝนตอนนี้สดใสขึ้น อารมณ์ดียิ้มเก่งสุดๆ เอ็นดูจังเลยลูก
ขอบคุณที่ฟ้าให้เราเจอกัน ขอบคุณที่เธอ
ที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่าเฟสของหมอปลาตอนนี้เต็มไปด้วยภาพความน่ารักสดใสของลูกสาว ที่ร่วมทำกิจกรรมกับครอบครัว ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่โดยเฉพาะกับหมอปลา ถึงจะมาดโหดแต่เวลาอยู่กับลูกสาวก็เปิดโหมด Family Man ทั้งกอดทั้งหอมดูแลไม่ห่าง คงจะเป็นความรักแบบไม่มีเงื่อนไข ใส่ใจลูกสาวเป็นอย่างดี อย่างในตอนที่ต้องตัดเล็บให้น้องกันเกล้า หมอปลาก็ทำหน้าที่คอยเป็นคนตัดให้
เดียวกับคำว่ารักหากพูดบ่อยๆครั้ง
แสดงออกให้เห็นถึงความรักคนที่จะดูรักมากกว่าใคร ก็คงจะเป็นหมอปลานี่แหละค่ะ ที่คอยเป็น safe zone ที่ดีให้กับน้อง แถมน้องกันเกล้าก็รู้งาน อ้อนพ่อเก่งแบบนี้จะไม่ให้ลงได้ยังไงคะ
ขอบคุณที่เธอไม่เคยปล่อยฉันไว้เพียงลำพัง
ซึ่งหากใครที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นก็จะรู้ว่าน้องกันเกล้าเกิดมาครบ สามสิบสอง แต่ดันเจอคนมาสาดน้ำกรดใส่ขณะที่คุณแม่กำลังอุ้มน้องอยู่เลยทำให้รูปร่างเปลี่ยนไป ต่อมาก็ได้ขอความช่วยเหลือจากกันจอมพลังและหมอปลากับแม่น้ำฟ้าภรรยา ที่ได้เป็นคนขอรับเลี้ยงน้องกันเกล้ามาเป็นลูกบุญธรรม และก็ยังเปลี่ยนชื่อจากน้องกอหญ้าเป็นน้องกันเกล้าที่มาจากชื่อของกันจอมพลัง รวมไปถึงคำว่าเกล้ามาจากผืนแผ่นดินไทย และให้ใช้นามสกุลเพชรขาวตามนามสกุลของหมอปลาอีกด้วย
เกล้าเลยได้เป็นชื่อใหม่ของเขา
เป็นชื่อที่มาจากน้องกันจอมพลังด้วย แล้วก็คือให้อยู่เก้า
อ๋อ
เก้าของเราเนี่ยคือแบบนี่คือแผ่นดินไทยที่ล้นเกล้าของเราให้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอามารวมกัน
ซึ่งน้องก็ใจสู้มาก ปัจจุบันตอนนี้น้องกันเกล้าก็เติบโต เรียกได้ว่าน้องแข็งแกร่งจริงๆ เป็นเด็กนักสู้ จิตใจเข้มแข็ง บ่งบอกว่าหนูอยากอยู่อีกนาน
เขาสู้ไหม
หนูเคยถามว่าถ้าหนูไม่สู้หนูไปเลย แม่จะยอม แต่ถ้าหนูสู้อะวันนั้นนะคะที่หนูดันให้หนูฟื้นเขาสู้เขาถึงลุก
และวันที่รับเลี้ยงหมอปลาก็เคยให้สัมภาษณ์ถามว่าเป็นภาระหรือไม่นั้น ต้องบอกว่าถึงจะเป็นภาระก็เป็นภาระที่มีความสุขที่สุดที่ได้เลี้ยงดูแลกันเกล้า ยอมรับว่าตนรักเหมือนลูกแท้ๆ ในอนาคตจะเป็นอย่างไรก็จะรักไปจนวันตาย และจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญกลายมาเป็นเรื่องราวใจฟู และวันที่แม่น้ำฟ้า และวันที่แม่น้ำฟ้าเจอน้องครั้งแรกก็มองเข้าไปในตาของน้องว่าน้องอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อ พอได้อุ้มขึ้นมากอดน้องก็เข้ามาซบมีความรู้สึกรักและผูกพันอย่างบอกไม่ถูก
วันนี้พรุ่งนี้หรือวันไหนจะขอรักเธอไม่เปลี่ยน
เป็นความรักที่ไร้เหตุผลแม้ว่าจะไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเอง แต่แม่ฟ้าและหมอปลาก็รักและดูแลทนุถนอมประหนึ่งคนในครอบครัวอย่างดี เรียกได้ว่าเป็นบุญของน้องกันเกล้าจริงๆ ที่ได้มาเจอครอบครัวเพชรขาว ดีใจมากที่เห็นหนูรอดและก็เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่มีแต่คนรักรอบตัว ที่ผ่านมาเราก็จะได้เห็นถึงความรักผ่านโซเชียล ดูแลอบอุ่นหัวใจไม่น้อย ถึงแม้ว่าตาน้องจะมองไม่เห็น แต่เพียงแค่ได้ยินเสียงก็รู้ว่าเป็นใคร จำได้และก็สัมผัสทางใจรู้เรื่องหมด คงเป็นปาฏิหาริย์รักแบบไม่มีเงื่อนไข ในความโชคร้ายของน้องกันเกล้าก็ยังมีความโชคดีอยู่ จากนี้ก็ขอให้น้องเข้มแข็งและมีชีวิตสดใสในวันข้างหน้า